วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ณ โรงพยาบาลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญแจกันดอกไม้ และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่จ่าสิบเอกปิยะอินทโกศรี ดาบตำรวจนิกรอินน้อย อาสาสมัครทหารพรานสุริยาวุธ ช่วงเกวียนดี อาสาสมัครทหารพรานตะวันสว่างเมฆารัตน์ และอาสาสมัครทหารพรานธีรพงษ์พรหมพัฒน์ กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด ชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่แปดหนึ่งหนึ่ง ขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัย เส้นทางบนถนนหมายเลข สี่ศูนย์ห้าหก บริเวณบ้านบือแรแง หมู่ สาม ตำบลโต๊ะเด็ง อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การได้รับแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น